โคตรเบิ่มอ่ะเทียบกับมือที่ โอ้ เทียบกับศอก ศอกกว่าๆเลยศอกเงี้ย เอาแต้มแรก <laughs> อ๋อ โบโบติดทุกอย่างอะ ไอตอนตั้งใจถ่ายเราไม่กัดนะ อ๋อ ดำปื้อเลยนะตัวเนี้ย โบโบนะ โอ้ จะล่วงน้ำเยอะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าคณะนักตกปลาทุกท่านวันนี้มาพบกับผมในช่อง TUL Fishing เช่นเคยนะโดยวันนี้เราก็จะมาเดินปลาช่อนคลองนะมาตี street ปลาช่อนคลองนะก็เป็นหมายเมื่อวานที่ผมมาตีกบยางดำน้ำนะโดยวันนี้มาแก้เกมเลย ใช้ Texas-rig นะมามา สไตล์ street เลยสาย street เป็นคันสไลด์นะ weight สองขีดแปดเป็นของ Purelure นะ สายเอรอกก็เป็น Aurora Histar Aurora BFS นะเป็นรอกตีเหยื่อเบา ใส่ PE ศูนย์จุดหก สายช็อกหน้ายี่สิบปอนด์นะตะกั่ว หนึ่งจุดเจ็ดห้า กรัมตะขอเบอร์หนึ่งหนอนยางทั่วไปเลยเดี๋ยวเปลี่ยนตามสถานการณ์นะวันนี้หลอกพี่ตู่มาเชือดนะตอนนี้เราได้ไซส์โลตัวแล้วไม่รู้จะหาแต้มต่อไปกันยังไงนะเดี๋ยวก็ติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะวันนี้กลับมาจับ คันสไลด์แล้วก็มาเดิน street ให้หายคิดถึงเลยนะมีคำเรียกร้องให้ เดินหนอนใช้ Texas rig ก็จัดให้ตามคำขอเลยนะไปลุยเออเดี๋ยวอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะไปลุยฮะ กัดแล้วคุดอะ หืม แล้วเบรกอ่อนคันอ่อนด้วย มาเร็ว จะหลุดหรือเปล่า โอ้โหแล้วดูไซส์เลย ไซส์นี้โคตรตึง อุ้ยใหญ่ด้วยตัวเนี้ย แล้วเมื่อวาน เมื่อวานคันแข็งสิบยี่สิบไม่ไม่โดน แล้วดูวันนี้ ดันโลนะตัวเนี้ย ใหญ่ใหญ่จัดเลย ดียังวัดทะลุอะ ทะลุโอ้อะ เอาโอ้ย โอ้ยตัวนี้ ไซโล ไซโลจริงๆเสียดายไม่ได้เอาตาชั่งดิจิตอลมานะวันนี้กระเป๋าคนละใบ เชี่ยโคตรใหญ่ เชี่ยกัด กัดเท็กซัสอะ ใหญ่จริงโอ้ โคตรเบิ่มอะเทียบกับมือที่ โอ้ย เทียบกับศอก ศอกกว่าๆเลยศอกอีกอะ เจ๋วคันสไลด์กับไซส์นี้โคตรตึง เบรกออกพุดพุดพุดเลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวกลับบ้านได้เดี๋ยวชั่งกิโลให้ดูนะ บอกแล้วหมายคลองโลกนะเท็กซัสเต็มคำเนี่ย ขนลุกเลย very good ตาหาแต้ต่อไปนะฮะลุย ตัวเล็ก จิ๋วๆเลย มีจุ๊บเดียวจุ๊บเดียว โอ้โหใช่ โอ้โห ที่เดิมเลยนะ เห็นชัดฮะ ใหญ่ก็ ได้อยู่ก็ได้ไหมอ่ะ อ๋อได้อยู่ ได้ไหมอ๋อได้อยู่ โอ้โหลูด กัดของพี่ตู่เลยนะ ตัวเนี้ย ฮะ ปีตีก่อนเลย ห้องมันน้อยเดียว เอ้าบัตรตันได้ถ่ายมา เดินที่อื่นอยู่ดิ เอ้าแต้มแรก เอ้า โบโบติดทุกอย่างอะ ไอตอนตั้งใจถ่ายมันไม่กัดนะ อ๋อ ดำปือเลยนะตัวเนี้ย เออ มาแล้วแต้มที่สองนะโอ้โห Street Fishing จริงๆเหนื่อยจริงๆกับคันสไลด์นะ ไปตามหาแต้มต่อไปกันดาบเนี่ยนะตัวนี้แต่ก็อ้วนๆก็จะประมาณหกขีดนะ เดี๋ยวตามหาแต้มต่อไปมันอยู่ใต้แหน่นะมันเลยดำๆหน่อย ลุยให้ไปตู่ตีฝั่งนู้นนะนะ เรามา ลองขยี้อันนี้โอ้โหอะไรไหนเต็มเลยเมื่อกี้มีคนตีอยู่คนหนึ่ง ก็เลย ไม่ได้แวะนะโอ้แป๊บเดียวแหน กัดดีจังตัวเล็กนะ ไอ้แหน่แตกๆนี่ป่าปะวะ เขาตีทุกซอกทุกมุมกันนี่หว่า แค่แหน่มันบางเฉย แต่ไม่ยังไม่ตัดว่ะยังไม่มี ผมไม่ใหญ่นะ กัดกัดสามสี่ที ของเราใหม่จะประมาณนี้กัดทีเดียวแล้วจะหาย น้อยตัวที่จะซ้ำ อันนี้ออกแนวรำคาญนะพุ่งมากัด ได้ละกะ ได้ละ โอ้ เกือบไม่รอดนะ
ไปตั้งไกลนะครับ
โอ้โห หัวโตหน่อย โบโบ้แล้วนี่
อืม
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยช่วงนี้ เดี๋ยวเนี่ยตอนเช้าแดดตอนนี้ครึ้มฝนอีก ตอนเพอเพอแป๊บเดียวนี้พี่ตู่ได้สองตัวเท่ากันเลยนะ จะล่วงน้ำอีกแล้ว โห มาถึงอ่ะตัวน้อยกับตัวนี้กี่แฮม โอ้ยติดหินวะ เออ อ่ะ โหเหยื่อลงปุ๊บพุ่งมาใส่เลยนะ อ่า แต้มที่สามนะ ไม่ได้เปิดกล้องเลย ว้าว นี่ นี่นะ เออ ไปแล้วครับแต้มต่อไปครับ หนึ่งกิโลเป๊ะนะ ช่างให้เห็นจะจะเลย อ่าประมาณนี้ อืมเดี๋ยวกับคันสไลด์นะ อ่ะครับแล้วก็คงต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ ผลงานปลารวมหมดวันนี้ก็สามแต้มนะ มาจากนี่เลยนะ คันสไลด์นี่คันเดียวเลย ก็ที่เห็นในคลิปตอนสรุปตอนสุดท้ายมีสองตัวก็คือให้พี่ตู่ไปตัวหนึ่งนะ ก็เก็บไซโลไว้ไว้ให้พอกินก็พอละ ก็เดี๋ยวต้องกลับไปบ้านทางอำเภอนะ ก็จะไปเน้นกระสูบซะส่วนใหญ่นะ ไม่รู้ตอนนี้เขื่อนปิดหรือยังนะ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง TUL Fishing นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ จัดให้ตามคำขอนะ Texas Rig Street ปลาคลองไป